กับกูไม่มีคอนเทนต์หรอกนี่มึงไม่ต้องมาตึงใส่กูตูนเข้าใจป่ะวันที่มึงโดนกูตบเออมึงไม่ต้องมาตึง
ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงนิ่งๆเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมจะบอกให้
มึงไม่ ยังไงต่อแล้วมึงไปบอกเขาลุมเนี่ยมึง
แค่พี่เสือพี่เสือฟังผมดิ
ยังไง
ฟังผมก่อนนะ วันนั้นน่ะวันที่ วันที่อยู่บ้าน
ก่อนหน้าที่มึงจะโดนนี่ โดนมึงฟังกูนะก่อนหน้าที่มึงจะโดนกูเนี่ยนะ มึงพูดกูว่าไงมึงไม่ได้เรียกกูพี่กูสักคำมึงด่ากูมึงว่ามึงด่ากูว่าไงอ่ะ
ไม่พี
มึงด่ากูว่า
่ พี่ฟังผมนะ ผมอะวันนั้นที่ผมลุกอะวันนั้นที่ผมลุก
ก่อนหน้า ก่อนหน้า
ฟังผมดิ
ก่อนหน้า อ่าอ่า
วันนั้นน่ะที่ผมลุกที่บ้านที่บ้านตั้มบีเคอะ ผมจะห้ามด้วยซ้ำผมจะบอกว่าพี่ใจเย็น
มึงอย่าไปอ้าง คนอื่นอย่าไปอ้างชื่อเขาอย่าไปอ้างชื่อคนอื่นเขาเอาแค่คุยว่า
ผมจะบอกว่าใจเย็น
อืม
ไม่ใช่ผมไม่ได้อ้างใครแต่ผมว่าบอกว่าใจเย็นก็คุยกันแต่พี่อะชักปืนก่อนเข้าใจป่ะถูกป่ะ
มึงไม่ได้พูดอย่างนั้น มึงจะ ฟังเปล่า มึงจะฟังเสียงนี่มึงจะฟังเสียงหรือเปล่า มึงจะฟังคลิปไหม
ฟังเสียงอะไร
จะฟังคลิปไหมมึงพูดกูว่ายังไง
ไม่ใช่ ตอนไหน
โอ้โหตูนพูดเพราะโอ้โหก่อนหน้านี้ผมจะบอกให้ก่อนที่มันจะโดนผมเนี่ยนะ มันพูดกับผมว่าไงรู้ไหมไอ้เสือมึงเป็นควยอะไรเดี๋ยวมึงก็รู้ว่าบ้านมึงกับบ้านกูใครแน่กว่ากันเฮ้ยกูถามว่าเฮ้ยมึงเรียกกูพี่เนี่ยมึงสมควรพูดคำนี้ออกมาไหม
ไม่ใช่
กูถามมึงว่า
อันนั้นนะพี่เล่าข้ามไปหรือเปล่า
เอ๊ะใจ บอกให้ฟังจะตบปาก
อันนั้นคือว่าคือว่าพี่ชักมือใส่หน้าผมก่อนเปล่า
มึง ก่อนฟังก่อน มึงฟังกูก่อน
พี่ชักมือใส่หน้าผมก่อน
มึงไม่เว้
พี่ต้องยอมรับบ้างสิพี่
ไปชักปืนที่ไหนปืนอะไรปืนฉีดน้ำหรือปืนอะไร
ปืนที่โดน
ปืนฉีดน้ำเหรอ
ที่ตก
ปืนฉีดน้ำเหรอ
ปืนที่ที่กระเด็นไปอ่ะที่กระเด็นไปหล่นกระเด็นไปอ่ะพี่
ปืนอะไร ปืนอะไร มึงฟังนี่นะกูเนี่ยเขาไปคุย
ปืนที่อ่ะที่พี่ชักมาแล้วไปหล่นกระเด็นไปอ่ะพี่
ใจเย็นๆสิอย่าไปรีบสิเอออย่าไปลนสิ
ผม รีบอยู่แล้ว
ไอ้แมวเจ้า
ผมพูดไม่เก่งพี่เข้าใจป่ะ
มึงจะโชว์ไง
แต่ว่าผมอะที่ผมลุกวันนั้นน่ะพี่อาจจะเข้าใจผมผิดใช่ไหม
หล่อเลยใส่หล่อยังตึง
พี่อาจจะเข้าใจผมผิดว่าผมเก่งหรืออะไรหรืออะไรเพราะว่าผมอะจะให้คุยกันดีๆเพราะว่าตั้มก็บอกอยู่ว่าบ้านบ้านตั้มนะบ้านตั้มนะแต่พี่อาจจะเมามาหรืออะไรมาแล้วก็แบบว่าใจร้อนหรือเปล่าชัก
เออไอ้ ตีใหญ่นะ เออ
เนี่ย
ปืนอ่ะ อันนี้พี่
เวลาคุณพูด
อันนี้พี่ผิดถูกไหม
เนี่ย ฟังฟังนะฟังนะ
พี่พี่เราคุยกันดีๆไม่ใช่เราคุยกันดีๆ
ถูก ไม่มีถูก พูดออกมาเนี่ยไม่มีถูกสักคำเลยมึงเนี่ยตอแหละพูดแล้วคนอื่นเขาก็
อะไรอ่ะ ตอนแหลตรงไหนพี่
ตรงเนี่ยตรงนั้นเอาแค่
ไหนไหนไหนพี่พูดมาที
เนี่ยเอาแค่นี้นะ
ครับ
ถ้าจริงเนี่ยนะ
อ่า
มึงไม่โดนไอเอ็มไล่ออกจากบ้านหรอกเอาแค่นี้พอเมื่อก่อนมึงอยู่กับ
อะไรนะ
เมื่อก่อนมึงอยู่กับเอ็มเนี่ย
ไม่ใช่
มึงยังโดนไอเอ็มไล่
ผมไม่ได้อยากจะไปอยู่กับเอ็มนะ
แล้วหน้ากล้อง หน้ากล้องมึงเนี่ยโหตอแหลพูดเพราะพูดเก่งพูดประจบประแจงตอแหลอีกคนนึงก็พูดนักเลง มึงจะนักเลงไปไหนเนี่ยยุคนี้เขาทำมาหาแดก
พี่เสือ ผมว่าไม่ใช่ มัน
พูดสู้เขาไม่ได้หรอ
ผมพูดไม่เก่งพี่จริง
อืม ก็
ผมพูดไม่เก่ง
ก็
คนดีเลย
แต่ว่าแต่ว่าผมก็ได้
เออ
มี
หมด
เออ
เอา
พี่แต่ว่าว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้นี่
อันนี้นะอันเนี้ย
เออ
แต่ว่าทำไมพี่ไม่เปิดเองอะ
เออเออเออ
วันนั้นอะ ผมถามแค่นี้
เออเจ๋งจริงๆมันไม่เปิดเองอ่ะควายให้เด็กมาเปิดเออควาย
กูเอา ก็เนี่ย ผมไม่เปิดเองเพราะรู้ป่ะ
เพราะอะไร
เพราะคนอย่างมึงอะโดนแค่พอแค่นั้นเอง
เออโอ้ยแม่เด็กหมาไอ้สัส
แค่นั้น เข้าใจป่ะ
อะไรนะพี่ขอทีสิ
แล้วปืนแล้วปืนที่ตักออกมาเนี่ยนะกูกระโดดฟ้าทำไมไม่ยิงกูอะทำไมอ๋อต้องเปลี่ยนมือไปอยู่ข้างซ้ายก่อน
ไม่ไม่
หรือยังไง
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือยังไง
เออ
แล้วแล้วแล้วไม่ให้
ถ้าพี่แย่งปืนได้ ถ้าพี่แย่งปืนผมได้จริงอ่ะแล้วพี่ไม่ยิงผมอ่ะ
เออ
กูจะยิงมึงทำไมถ้ากูยิงกูยิงมึงไปแล้ว
เฮ้ย
เออ
กู
ไม่แล้วพี่แหกปากทำไมว่าพี่แหกปากทำไมว่าบอยยิงบอยยิงบอยยิง
อยาก เพราะกูกูไม่ได้อยาก กู เออ
บอยยิง
เออเออ เออ
พี่
ว่าโถ่ไอ้
ผมผม ผมขออนุญาตนะพี่ผมขออนุญาตนะ
เออว่า
มึงจะไปเรียกมันพี่อีกเหรอ
ผมขออนุญาตไม่เรียกพี่พี่เลย
เออบอกไอ้
แบบ
โอ้
เหี้ยเออ
ผมไม่ ผมแบบว่าพี่แม่งโคตรตอแหลไปโคตรแบบว่าเกลียดแม่งโคตรตุ๊ดอ่ะ เกลียดเค
กูขำใช่ป่ะ
ไม่จะตุ๊ดไปไหนก็ไม่รู้
เออไม่ติดว่าอะไรติดตามปากเลยเหรอเออ
เข้าใจ
นี่นี่เออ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 กูตอแหล กูตอแหลจบเลยจบแล้วอ่ะอ่ะกูยอมรับว่ากูตอแหลจบนะ
ไม่ใช่ผมว่าผมก็จะบอกพี่จริงๆแต่จริงๆอ่ะ
โอ้ย
แต่ว่าแบบไปกันใหญ่อ่ะ จริงๆนะ เออ ผมก็งง
ฝึกไลฟ์สดยกที่สามจริงๆนะผมไม่ค่อยอยากจะขึ้นไลฟ์สดหรอกจริงๆแล้วผมเงียบเลยนะพอหลังยี่สิบเก้าปุ๊บเนี่ยผมรู้ว่าเขาไม่ไปแล้ว
มา ไม่ใช่พี่เสือพี่เสือพูดแบบว่าไม่ไม่ค่อย
ใช่ไหม ผมก็เงียบไว้ผมก็ เฮ้ยแล้วอยู่ดีก็มาไลฟ์ด่าผมอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเขาเป็นอะไรของเขาผมก็
ตรงอ่ะพี่
ฟ้องใครอ่ะ
อุตส่าห์ร้านผมโพสอยู่
ฟ้องใครอ่ะฟ้องใครอ่ะฟ้อง
พี่ให้เด็กมารักเปิดผมทำไมพี่ไม่พี่ไม่พอใจผมพี่ไม่บอกผมเล่า
เหล็กปืนเลยผมไม่นักเลงผมก็บอกอยู่นี่ไงก็เจอผมก็ใส่ผมก็แค่นั้นเองไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องมาท้าตีท้าต่อยแต่ถ้าต่อยไฟกลับไทยแลนด์ผมต่อยให้แต่ถ้าไปต่อยเวทีใหญ่ผมไม่ต่อยเพราะผลประโยชน์เข้าใครผมไม่รู้
อ่า